นี้โอ้โหแล้วยังไหลต่ออีก684แล้วเจมาอีกโอ้โหลั่นไปอีก1,440เฮ้ยสุดจัดครับโอ้โหโหดสัตว์รัสเซียสาวถ้ำวันนี้ super mega 7,263
私の名前はチームです。
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในช่อง a r k นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec หรือว่าเกมสาวถ้ำขย้ำใจของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็มาเข้าหน้าเกมครับวันนี้เอาทุนมาที่200นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ มา เริ่มหมุน auto 30 ทีนะครับผมพร้อมกับ bet 5นะครับ ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าในเกมนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับ เจเปิดตัวไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไง โอ้โห บอสจัดเลยเพื่อน มา10จังหวะนี้ มีไหมไม่มีครับ โอ้ย ดักเกลือดิเบิร์น มา ไปต่อครับเรื่อยๆครับเกมนี้ ก็ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันยังไงนะก็ประมาณนี้แหละครับนะ เดี๋ยวคอยดูคอยลุ้นไปด้วยกันนะครับผม จังหวะนี้เคสบายตรงกลางนะเจไหลตามยังไงหัวม่วงม่วงทานอสมายังไงแล้วโอ้โหหน้าฟ้าจังหวะนี้ ลั่นไปแล้วเอาไปอีกไหลจัดเลยจังหวะนี้ยังไงหน้าเขียวโอ้โห combo กับไปเอแถวแรกมาไหมโอ้โหมาซะด้วยนะ combo กับคิวไปจังหวะนี้แล้วเคเอ้ยขออภัยครับทุกคน10นะครับโอ้โหแล้วเจจังหวะนี้โคตรตึงมีดอกนี้เคของจริง220โอ้โห เดือดตั้งแต่ต้นเลยนะครับทุกคน super mega 1089ครับ เฮ้อฮ่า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  มาแล้วเว้ย ก็มาดิครับ ยังไง เอาเรื่องจัดนะครับสาวถ้ำวันนี้ทุกคน หน้าทอง ไอ้ม่วงทานอส A มาสวยเลย Y มาอย่างนี้โอ้โห120ครับจังหวะนี้แล้ว K ไหลต่อขอคิวแถวแรกมาไหมไม่ได้ครับทุกคน ได้ก้อนโตอยู่ที่158นะครับทุกคน ไม่ได้ super mega ถ้าไหลต่ออีกนี่มันจะเป็นน่าจะเป็น super mega นะครับอุ๊ยเรา scatter จังหวะนี้ ยังไงครับตัวเดียวครับตัวสุดท้ายโอ้โห ไม่ได้แต่ยังมีลุ้นอยู่แต่2ช่องเองไม่น่าจะได้มั้ง นั่นไงตาม step เดี๋ยวขอขึ้น bet ก่อนนะครับทุกคน เอาเป็น bet 20เลยนะครับมา วัดกันไปเลยนะครับ1 2 3โอ้โหเพื่อนเกลือจัด เย็ดแม่ม โอ้โห มาหน่อยเพื่อนหน้าแดง อย่างนั้นโอ้โหลั่นไปแล้ว1,200ดอกนี้ยังไงหน้าเขียวไหลตามครับโอ้โห หน้าม่วงไหลต่อ ยังไง A combo กับ J ไปแล้ว Y มาแถว2จังหวะนี้ A อุ้ยขอไปครับทุกคน10นะครับไม่ใช่ A โอ้โหแล้วหน้าฟ้ามายังไหลต่อไหมโอ้โหแล้วหน้าชมพูลั่นไปแล้ว1,000 2,900ครับดอกนี้โอ้โหแล้วยังไหลต่ออีก684แล้ว J มาอีกโอ้โหลั่นไปอีก1,440เฮ้ยสุดจัดครับโอ้โหโหดสัตว์รัสเซียสาวถ้ำวันนี้ super mega 7,263เต็มคาราเบลครับ เน็ตช้านิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ แต่ยังไงก็ไปต่อนะครับผม ไปต่อเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะ scatter ยังไม่เห็นมาเลยเนี่ย อุ้ยพูดถึงก็มาเลยนะ ยังไงตัวเดียวครับทุกคน เรายังมีลุ้นต่ออีกจะได้ตัวที่5ไหม ยังไงแถวสุดท้าย ยังไงกันไกลเทนไข่หรือตะไบ อย่างไงสิโอ้โห5ตัวครับ scatter 5ตัว เราได้หมุน free spin ที่12ครั้งนะครับผม12หมุนครับหมุนแรกผ่านไป หมุน2หมุน3ค่อยๆผ่านไป อะไรเนี่ย ดอกนี้โอ้โห 1,400 ครับเอาเรื่องจัด free game ก็ แม่ super mega 1,880 ครับทุกคนเป็นไงล่ะ ไปต่อครับจังหวะนี้ หน้าฟ้าแล้วเคดอกนี้โอ้โหลั่นไป 4,000 ดอกนี้ จุกครับ มีจุกอะบอกเลย บอกได้คำเดียวว่าจุกครับดอกนี้ super mega 4,428 โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ free spin รอบนี้ ไม่มีใครจะหยุดจะลังไว้ได้แล้วจังหวะนี้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับผม ตอนนี้สาวถ้ำเราเกิดครับทุกคน โคตรปังแหละ สาวถ้ำเราได้เกิดได้เฉิดได้ฉายนะครับผมโอ้โห เฉิดฉายเลยนะ รางวัลเมกาอีก720ครับจังหวะนี้ไปต่อครับเหลือ3หมุนสุดท้ายแต่ตัวคูณเราโคตรโหดเลยตอนนี้24เข้าไปแล้ว ขอแค่ไหลอีกไหลเดียวก็พอนะ ขออีกได้ไหมอีกไหลเดียวมาเคมีไหลต่อไหมเพื่อนหน้าเขียวอุ้ยไม่ได้ หน้าเขียวก็ไม่ได้เมื่อกี้อ่ะ ตอนแรกก็ไม่มีแถว3ก็ไม่มี ตัวอะไรวะโอ้โหต้องเป็นเคอ่ะเคแถว3นี่มาพูดถึงก็มามีไหลไหม โอ้โหเพื่อน ไม่สุดเลยดอกนี้ ก้อนโต624ครับทุกคน ก็ถือว่าได้อยู่นะครับมาเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 8,588 นะครับ มา เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็โอ้โหกำไรเยอะจัด เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะ สำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye see you again ครับ บ๊ายบาย <laughs> เต็มคาราเบล
มิกกี้เมาส์